คือดูจากการโปรโมทมากกว่า ถ้าเกิดว่าการโปรโมทไหนที่มัน reach ถึงเราอะเราเราก็เข้าไปดูอันนั้นก่อนเลย จริงๆไม่ค่อยรู้จักโบรกเกอร์มากมายสักเท่าไหร่ รู้จักอยู่แค่ แค่เนี่ยแหละค่ะ Bangkok Asset กับอีกเจ้าหนึ่งจำชื่อไม่ได้แหละ <laughs> แต่ยังไม่เคยติดต่อติดต่อไปอย่างเป็นทางการค่ะ เพราะว่า เพราะว่า location บ้านที่เขาแนะนำมามันยังไม่ไม่ได้หลากหลายเท่ากับทาง Bangkok Asset ไงคะอืม ชื่อนัทค่ะ ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset ค่ะ โครงการ The Plant City ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ กับเซลล์พี่เปิ้ลค่ะ ทางครอบครัวเช่าบ้านมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเจอปัญหานู่นนี่นั่น แล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าเออนัทอะบวกกับว่าอายุก็ ก็แบบเรียนจบมาแล้วอะไรแล้ว ก็ควรจะเริ่มมองหาบ้านให้กับครอบครัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างลุงกับป้าเขาก็อายุเยอะแล้ว ถ้าเขาจะแบบไปหาซื้อบ้านอาจจะแบบว่า ผ่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอ่ะเราก็มองหาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จน มาเจอกับทาง Bangkok Asset แต่ว่าสิ่งแรกที่เราโฟกัสน่ะมันจะเป็นเรื่องของ ปัจจัยต่างๆก่อน เช่น location อืมสถานที่ตั้งอะค่ะ แล้วก็ รองต่อมาก็คือ การเดินทางด้วยสำคัญ เพราะว่า สมาชิกในบ้านแต่ละคนน่ะเขายังทำงานกันแบบอยู่ในโซนเมืองกันอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าจะหาบ้านมือหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็จะมีแต่ไกลๆ คือนัดนัดดูในอินเทอร์เน็ตใน Facebook ในโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆเงี้ยค่ะ นั่นแหละจะเจอแต่แบบโครงการที่อยู่ไกลๆ แล้วมันต้องมีรถขับกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ละคนบวกกันในบ้านก็ยังขับรถไม่เป็นกันทั้งนั้นเลย อย่างนี้ สุดท้ายเราก็ต้องยอมรับเออ ถ้าเกิดจะเอาบ้านก็จะต้องเป็นมือสองนะ ถ้าในเมืองอ่ะก็ต้องแบบดูอะไรอย่างเงี้ย ผ่านตรงไหนก็อาจจะแบบเก็บข้อมูลไว้อะไรอย่างเงี้ยว่ามีตรงไหนขายอะไรเงี้ย สภาพบ้านเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ จนนั่นแหละมาเจอ Bangkok Asset ในเอ่อโซเชียลแพลตฟอร์มแล้วก็อินเทอร์เน็ตด้วยที่เราแบบไป search หา ถือว่าแบบเป็นโชคดีไหมอะที่แบบได้มาดู เพราะว่า เคยไปดูหลังก่อนหน้านี้ แล้วแบบต้องทำเยอะ คือเขายังไม่ renovate ไง แล้วเราไปดูเรื่องวงเงินเกี่ยวกับการกู้กับสินเชื่อกับธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออเราแล้วก็บอกดูสภาพบ้านด้วย แล้วคิดว่าต้องทำเยอะมากแล้วแบบ กลัวจะไม่พออะไรอย่างเงี้ย ก็เลย มาดูอีกหลังหนึ่งก็ติดต่อกับทางเซลล์อะค่ะ พี่เปิ้ลนะคะเขาก็แนะนำหลังนี้มาว่ายังมีคนเข้ามาดูอยู่นะ หลังนี้ยังไม่ได้ขายออกก็เลย แล้วอยู่ในโซนลาดพร้าวด้วยก็ยังถือว่าเป็นโซนในเมืองใช่ไหมคะก็เลยมาดู มาดูแล้วก็แล้วก็เก็บเราก็เก็บรูปภาพเก็บวิดีโอไปเอาไปให้สมาชิกในบ้านเขาได้ดูกันคิดว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวจะได้ดำเนินการต่อความสะดวกสบายคือคือมันง่ายมากเลยคือด้วยความที่ทางเซลล์อ่ะเขาจะมีข้อมูลเกี่ยวกับสินเชื่อธนาคารอยู่ว่าที่ไหนให้เท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะเขาก็จะแนะนำกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ของทางธนาคารนะคะมาให้นะได้ติดต่อพูดคุยแล้วเขาก็จะแจ้งว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะมารับเมื่อไหร่นะก็โอเค แล้วก็เตรียมแป๊บเดียว <laughs> ได้ไม่กี่วันก็คือมี messenger มารับส่งเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รอแบบเออผลอนุมัติอะไรอย่างเงี้ยมันมันรวดเร็วมากค่ะดีค่ะ เราอะอยากแบบพยายามคุมโทนอาจจะจริงๆอะใจอยากได้มีแบบมินิมอลมากอยากคุมโทนแต่ด้วยความที่ว่าบ้านมันมีสมาชิกที่เป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอาจจะแบบเออไม่ค่อยเข้าใจความมินิมอลเท่าไหร่ <laughs> อาจจะได้บางมุมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพออะไรลงตัวแล้วอาจจะมีปรับเปลี่ยนหลักๆนะคะก็จะให้ครอบครัวอยู่อยู่แบบว่าอยู่บ้านมีบ้านของเขาเองเลยอะค่ะอืมหลักๆจะก็จะเป็นครอบครัวก่อนอย่างน้องตัวสีดำนะคะเขาจะแบบ ตื่นสถานที่เขาจะเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าค่ะไม่ออกมา <laughs> ไม่เอาออกมาจนอุ้มต้องไปอุ้มออกมา <laughs> ส่วนน้องตัวลูกครึ่งเปอร์เซียเขาก็จะแบบเดินไปทั่วเขาก็จะไม่ไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ค่ะ แต่พออย่างเมื่อวานอ่ะเขาก็เลิกตื่นที่ใหม่แล้วเขาก็จะเข้าสู่โหมดนักสำรวจเขาก็จะเดินทั่วบ้านเดิน แม้แต่หน้าบ้านก็เดินออกมาดูมาตรงสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูน้องมีความสุขดี <laughs> คือแรกๆนะคะมันก็จะอัปเกรดคุณภาพชีวิตเราอะค่ะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าส่วนการทำงานก็จริงๆอะการเราต้อง work from home ใช่ไหมคะ เอ่อเราก็จะพยายามแบบไม่ให้มันน่าเบื่อไปด้วยแล้วบวกกับมีบรรยากาศใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแสงสว่างที่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเสริมแบบ ประสิทธิภาพในการทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่บ้านไม่น่าเบื่อ <laughs> มันก็ดีตรงที่ว่ามีเซลล์ที่แนะนำ พี่คนแนะนำได้อย่างแบบจริงใจมากหลังไหนที่แบบ เราไปดูแล้วแบบเฮ้ยพี่เขาก็เออจะมีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแบบ มันไม่ค่อยดีถ้าเราเอาไปแล้วมันไม่คุ้มไงพี่เขาก็จะไม่แนะนำอะไรเงี้ยอืมจนแบบ ส่วนหลังไหนที่มันดีเขาก็จะแบบแนะนำเต็มที่เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นด้านต่างๆ ก็มั่นใจระดับหนึ่งเพราะว่าเราซื้อบ้านกับทาง Bangkok Asset เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนี่ค่ะประมาณนี้
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ